มีอะไรเปล่า
ไม่มีครับ
ฮะ มีอาวุธติดตัวเปล่า
ไม่มีครับ
หนีเรียนหรือเปล่าสองคนเนี่ยโดดเรียนหรือเปล่า
ไม่ได้กระโดดครับ
แล้วเพื่อนที่เหลือไปไหนหมดทำไม มาแค่สองคนน่ะ วันทยาหัดทำยังไง เอ้า ไม่มีหมวกเอาเอานิ้วเนี่ยไว้ตรงไหน ซ้ายหัน ซ้ายหัน ขวาหัน ขวาหัน ไม่เป็นครับมันไม่ใช่แล้ว ไหนยกมือซ้ายดิ ข้างไหนมือซ้ายข้างไหน เฮ้ยโยนเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโยนของใส่พี่ทำไมอะ สวัสดีครับทุกคนนะวันนี้ผมก็ได้กลับมาอยู่บนห้างนะครับ เป็นห้างเก่าที่ผมเนี่ยมาเจอ น้องนะครับเป็นเด็กนักเรียนนะเป็น อยู่ป ห้า หรือป หกเนี่ยผมจำไม่ได้นะครับ นี่ก็เอา สายสิญจน์นะทุกคน ห้างที่นี่ก็มีสายสิญจน์นะครับ รู้สึกว่าเหมือนเคยมี พวกหมอพงหมอผีเนี่ยน่าจะมาลองของนะครับ แล้วเอาไม่อยู่หรือเปล่าไม่รู้ทุกคน สายสิญจน์เนี่ยขาดไปหมดเลยนะครับ วันนี้ผมก็เลยกลับมาพิสูจน์อีกนะครับนะ ว่าลูกเสือที่เจอเนี่ยมันตัวจริงหรือตัวปลอมทุกคนนะ ผมบอกเลยนะครับว่า มันหลายวันแล้วนะครับทุกคนนะ ถ้าเป็นตัวปลอมนะครับ อ่าถ้าเป็นตัวจริงนะครับทุกคนนะ คือ ไม่มีชีวิตรอดแล้วนะครับ เด็กแค่อายุสิบขวบเนี่ยหลงอยู่ในป่าเนี่ย แล้วอยู่ในป่าได้เป็นสิบวันเนี่ยคือ ไม่ใช่นะครับไม่ใช่แล้ว อืม อาจจะรอดได้แต่อาจจะอยู่กับที่นะอาจจะไม่ไปไหนอาจจะพูดคุยหรือว่า เดินไปเดินมาเนี่ยไม่ได้แล้วนะ นั่นถ้าเป็นคนจริงนะครับ แต่ถ้าเป็นสิ่งลี้ลับเนี่ย บอกเลยนะว่า เป็นเหมือนคนทั่วไปนะครับ แล้วมาหลอกให้เราลงลงทางเฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเอาอีกแล้ว มันเอาอีกแล้วทุกคนนั่น เฮ้ย อะไรวะ เพิ่งมา คนหน้ามันมาแล้ว มาแล้วครับ อืม ดูเอาเองนะครับทุกคนครับ อะไรวะ หืม มันมีมันมาแล้วทุกคนมันมา อ๋อคนเดิมครับ ไปไหนกันเอ่ย อ้าว ไปไหนกันครับ
ไปไหนกันครับ
ฮะ
ลงทางมาครับ
เอาหลงอีกแล้ว
ครับ
บอกว่าหลงมาอีกแล้วทุกคนนะ เอาแล้วเราเนี่ยยังออกจากป่าไม่ได้เหรอ
ยังครับ
จำได้ทุกคนคนนี้ผมจำได้ครับ เดินหลงทางมานะ มาเขาคอนเนี่ย มันจะมีรุ่นพี่มาอีกคนหนึ่งนะทุกคนนะ แล้วรุ่นพี่อะไปไหนแล้วอะที่ชื่อไผ่อะ
รุ่นพี่เหรอครับ
เออ
แยกทางกันไปแล้วครับ
แล้วคนนู้นน่ะมาได้ไงอะ
เขาก็ลงทางมาเงินผมครับ
หลงทางมา
ครับ
ชื่ออะไรคนนู้นอะ
สุทธิชัยครับ
เฮ้ย ทำไมไม่พูดเองอะชื่ออะไร ชื่ออะไรครับ
สุทธิชัยครับ
อ๋อ แล้วรู้จักกับคนนู้นได้ไงเป็นเพื่อนกันเหรอ
ครับ
อุ้ยแล้วหมวกไปไหนอะทำไมแต่งตัวไม่ถูกระเบียบอะ จะลองถามดูนะจะลองถามนะครับทุกคนนะ เสือสมิงเนี่ยจะตอบผมได้หรือเปล่าผมบอกเลยนะว่ามันไม่ใช่คนปกตินะครับเป็นเสือสมิงนะ ฮะ
ทำโต๊ะครับ
ทำโต๊ะ
ครับ
ทำโต๊ะใช่ไหม ลุงดังห้าครั้งปฏิบัติ ได้ยินเปล่า เฮ้ยซุบซิบอะไรกัน นับด้วย นับด้วย
สี่
โอ้ยมาสี่ได้ไงอะนับหนึ่งไหม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
บอกด้วยว่าคราวหลังผมจะไม่ทำหายแล้วครับ พูดสิ
คราวหลังผมจะไม่ทำให้อีกครับ
เออ ก้มหน้าก้มตานะครับ ชื่ออะไรนะสิทธิชัยนะครับ ทุกคน เราไปเจอกันที่ไหนอ่ะ น้อง
แถวนี้ครับ
แถวๆนี้
ครับ
เอาอีกแล้วนะครับทุกคนนะบอกว่าเจอกันแถวนี้อีกแล้ว เฮ้ยหันหลังทำไมวะมีอะไรเปล่า
ไม่มีครับ
ฮะ มีอาวุธติดตัวเปล่า
ไม่มีครับ
ทำไมทำตัว น่าสงสัยนะครับทุกคนครับ ทุกคนทำตัวน่าสงสัยนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะถามไปด้วยจะดุไปด้วยนะครับนะ อืม อืม ครับทุกคนดูเอาเองนะ ใช่ได้หลงป่าจริงหรือเปล่า
ครับ
หนีเรียนหรือเปล่าสองคนเนี่ยโดดเรียนหรือเปล่า
เรียนกันด้วยครับ
แล้วเพื่อนที่เหลือไปไหนหมดทำไม มาแค่สองคนน่ะ เฮ้ยถามตอบดิ ไม่ตอบนะครับทุกคนครับ คือผมเนี่ย จะไม่พูดเพราะๆนะเพราะว่า อาจจะทำให้ผมเนี่ยใจอ่อนนะครับแล้วก็ ลงไปช่วยนะ ผมจะพูดแบบว่า ดุใส่อย่างเดียวเลยนะ
ครับ
ครับ
กลับไปส่งผมที่บ้านได้ป่ะครับ
จะให้กลับไปส่งที่บ้าน
ครับ
โอ้ โอ้พี่เนี่ยมานั่งห้างอ่ะอีกหลายวันอ่ะกว่าจะกลับอ่ะ น่าจะไม่ได้นะ นั่นทุกคนนะ พยายามที่จะหลอกล่อให้ผมเนี่ยลงไปข้างล่างนะครับ
พี่ครับ
ครับ
ผมหิวน้ำหิวข้าวครับ
หิวน้ำหิวข้าว
ครับ
เออทุกคนมันก็น่าสงสัยอยู่นะครับ ถ้าเป็นคนจริงก็น่าจะหิวน้ำหิวข้าวเลย แต่อย่างที่ผมเนี่ยได้เท้าความไว้นะครับทุกคนครับ ว่า ไอ้น้องคนนู้นเนี่ยใส่หมวกเนี่ย หลงป่ามาหลายวันแล้วนะครับทุกคน จะไม่มีสิทธิ์ที่มาแบบนี้แล้วมาขอน้ำกินเลยครับ คือถ้าเป็นคนปกติทั่วไปครับหลงป่านะ น่าจะนอนโทรมไปแล้วนะครับ แต่นี่คือยังเดินมาไหวนะครับ ผมคิดว่าไม่น่าจะใช่คนนะ
พี่ครับ
ครับ
ขึ้นมานอนด้วยได้ไหมครับ
เราจะขึ้นมานอนด้วย
ผมนอนแล้วครับ
น้องเนี่ยบอกว่า อยากจะนอนแล้วทุกคน แต่ผมยังไม่ปักใจเชื่อนะครับว่า เป็นคนปกตินะครับ มามืดๆค่ำๆแบบนี้นะครับ เอ๊ะเอาไงดีครับ
ครับ
ครับ
ขอขึ้นไป ครับพี่อ้อมครับขึ้นไปนอนด้วยได้ไหมครับ
ผมหนาวครับ
เออหนาว ให้ช่วยยังไงอ่ะ
พี่ลงมาก่อไฟพวกผมหน่อยครับ
ทุกคนครับ บอกผมว่าหนาว อยากให้ผมเนี่ยช่วยลงไปก่อไฟให้นะครับ เอาไงดีครับ หรือว่าเป็นคนจริงๆนะครับ อาจจะไม่ใช่สิ่งลี้ลับที่ไหนนะครับ อาจจะเป็นคนทั่วไปนะ มันคิดเหมือนผมไหมครับ มันก็ถ้าเป็นคนจริงเนี่ย ก็น่าสงสารอยู่นะครับทุกคนนะ เดี๋ยวดูในกระเป๋ามันมีอะไรเหลือเปล่า มีน้ำอยู่ทุกคน อ๋อหิวน้ำใช่ไหมสองคนน่ะ
ครับ
เอาน้ำไปกินก่อน เอา พี่โยนนะ เฮ้ยนั่นนั่นนั่นทุกคนนั่นดูเอาดูเอา มันกินไม่เป็นนั่นน่ะ ทุกคนเห็นไหมมันกินไม่เป็น นั่นมันเปิดแล้วมันมองอะ ดูแล้ว มันกินไม่เป็นครับ นั่นนั่นนั่น ทำท่าเหมือนจะขอน้ำกินนะครับแต่ กินไม่เป็น มันไม่ใช่คนปกตินะครับ เฮ้ย นั่น ดูเอานะครับทุกคน ดูแล้วก็ช่วยผม
ครับน้ำมันกินไม่ได้ครับ
ฮะ ทำไมมันกินไม่ได้อ่ะ มันเป็นไรอ่ะ
ไม่มีรสชาติครับ
ไม่มีรสชาติ โอ้ แบบนี้มันไม่ใช่แล้วครับทุกคน น้ำที่ไหนมันจะมีรสชาติครับน้ำเปล่าทั่วไปมันก็ไม่มีนะครับ แล้วผมดูจากการ ขอข้าวขอน้ำแต่ กินน้ำเนี่ยไม่เป็นนะครับ เฮ้ย กระซิบอะไรกัน ฮะ เฮ้ย เอาโยนทิ้งทำไมอ่ะ
มันดื่มไม่ได้ครับ
อ๋อ
น้ำมันกินไม่ได้ครับ
บอกผมว่าน้ำเนี่ย กินไม่ได้แล้วก็โยนทิ้งเลยนะ เออ ดูเอาเองครับทุกคน มันเป็นยังไงครับเด็กสองคนนี้ อืม ไหน วันทยาหัตดิ ทำยังไงวันทยาหัตอะ วันทยาหัตทำยังไง เอ้า ไม่มีหมวกเอาเอานิ้วเนี่ยไว้ตรงไหน สิทธิชัยอะ ไม่เป็นครับทุกคนเนี่ยมันไม่ใช่ มันไม่ใช่แล้วนะครับทุกคนครับ คือเนี่ยผมเนี่ยพยายามที่ จะหลอกถามนะ ทั่วไปนะครับให้มันแน่ใจนะว่า มันไม่ใช่คนนะไหนลองซ้ายหันดิ เอาพร้อมกันซ้ายหัน ซ้ายหัน ขวาหัน ขวาหัน ไม่เป็นครับมันไม่ใช่แล้ว ไหนยกมือซ้ายดิ ข้างไหนมือซ้ายข้างไหน ไปเอาให้แน่ดิเฮ้ย ข้างไหนซ้าย ข้างไหนขวา อ่ะลองซ้ายหันสิ ซ้ายหัน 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 เอา ซ้ายหัน เอาทำตามสิ มันไม่ใช่แล้วนะครับ ทุกคนครับคือ แบบนี้ผมบอกเลยนะมันไม่ใช่แล้วนะครับ ยังไม่รู้จักซ้ายไม่รู้จักขวานะครับ กลับหลังหัน ไหนทำยังไงกับหลังหัน อ๋อ คือมันไม่ปกติแล้วนะครับ ไม่ใช่แล้วทุกคนนะไม่ปกติครับ อืมเฮ้ยจะทำอะไร ใช้อาวุธนะครับทุกคนนะเหมือนพยายามจะโยนขึ้นมา โอ้ย เหมือนจะเล็งผมเอาดูดิ ทุกคน เฮ้ย เฮ้ย มันจะโยนใส่ผมเฮ้ยทำไมอะโยนใส่พี่ทำไมอะ มันเริ่มแสดงฤทธิ์เดชแล้ว
ผมโยนนกครับ
โยนอะไรนะ
นกครับ
โยนนก
ครับ
มันไม่ใช่ทั่วไปแล้ว
มันอยู่ใต้ห้างครับ
บอกว่านกเนี่ยอยู่ใต้ห้างเอาไม้โยนนกครับ มันไม่ใช่แล้วนะครับทุกคนแบบนี้ ไปที่อื่นเลยไป ไม่ต้องมาแถวนี้อีก พี่ไม่ช่วยอะไรแล้วไป ไปเลย ไปกระซิบอะไรกันวะ เฮ้ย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  อะไรหาของโยนใส่ผมเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยว หาที่หลบหมอบก่อน โอ้โหทุกคน จ้องจะทำร้ายร่างกายผมนะครับทุกคนครับ นะ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย คนครับ โหโยนของใส่ผมแล้วครับ มันไปไหนแล้ววะ เฮ้ยโยนเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ โหเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโยนของใส่พี่ทำไมอะ มันเริ่มแสดงฤทธิ์เดชแล้วทุกคน นั่นทุกคน มันไปแล้วนะครับ คือทำอะไรผมไม่ได้นะ มันเลยไปนะครับ พยายามที่จะ ขอมันนอนด้วยนะครับแล้วก็ พยายามที่ ให้ผมเนี่ยลงไปนะ อืม โอเคนะครับทุกคนครับ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะนั่งเงียบๆอยู่บนห้างนี่แหละ นะถ้ามาอีกเนี่ยผมจะรีบเปิดกล้องทันทีนะ แต่ถ้าไม่มีอะไรมาผมก็ต้องขอปิดกล้องตรงนี้เลยนะครับ